สวัสดีค่ะ แมวเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำมาม่าผัดกันค่ะทุกคน ใส่ผักโขมนะคะ แล้วก็หมูสับ แล้วก็ลูกชิ้นหมูค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ แมวก็จะหั่นลูกชิ้นก่อนเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะ แมวก็จะเอาหมูสับนะคะ ลงไปผัดให้สุกก่อนเลยค่ะทุกคน จากนั้นแมวก็เอาลูกชิ้นใส่ลงไปผัดด้วยกับหมูสับเลยนะคะทุกคน ผัดให้สุกได้ที่นะคะทุกคน ผัดให้เข้ากันนะคะ พอได้ที่นะคะ แมวก็จะใส่น้ำลงไปประมาณนึงนะคะทุกคน เราก็จะใส่มาม่าลงไปเลยค่ะ แต่ว่าแมวจะไม่ลวกเส้นมาม่านะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เส้นมาม่าไม่สวยนะคะทุกคน เริ่มดูว่าเส้นได้ที่หรือยังนะคะทุกคน ก็เอ่อยีๆนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงจากซองมาม่าเลยค่ะทุกคน ผัดเครื่องปรุงกับมาม่าให้เข้ากันนะคะ กับส่วนผสมทั้งหมดค่ะ เราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ด้วยเอ่อซีอิ๊วขาว ซอสหอย แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เอ่อผงชูรสนิดหน่อยนะคะทุกคน ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ แล้วแมวก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคน ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสให้ได้ที่นะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะทุกคน แมวก็จะใส่ซีอิ๊วดำหวานนะคะ อีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อสีสันของบะหมี่ค่ะ จากนั้นแมวก็จะใส่ผักโขมลงไปเลยค่ะทุกคน ผัดอีกแป๊บเดียวนะคะ ผักโขมก็สุกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกเร็วมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าเส้นของเราไม่เละนะคะ แล้วก็เส้นจะสวยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ชามได้แล้วค่ะทุกคน แล้วก็เตรียมตัวกินกันได้เลยค่ะ เจริญอาหารนะคะทุกคน หากคุณชอบคลิปนี้นะคะ แมวฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน เจริญอาหารค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ